ก็สวัสดีครับมื้อนี้มาอัปเดตบ่อหนูนะครับ การเลี้ยงหนูพุกหนูนา หนู พุกยักษ์นะครับ ในบ่อซีเมนต์นะครับ ในท่อเฮาก็ใส่บ่อท่ออันเทิร์นกัน2ปอกนะครับสำหรับอาหารที่ให้ผมก็ให้เป็นข้าวโพดแล้วก็อาหารหมูนมนะครับ ให้เป็นอาหารอื่นก็ได้ บางคนที่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็ให้เป็นอาหารไก่ก็มีคือกันอาหารที่มันมีโปรตีนนะครับสำหรับลูกหนูของผมตอนนี้ครบ7มื้อนะครับ7มื้อ แม่นี่ออก3ตัวครับสำหรับได้สมาชิกเพิ่มใหม่ กาในบ่อของผมสิเป็นผู้1แม่2นะครับ ผู้1เมีย2กะค่อนข้างนี่ตัวนี้ตัวผู้นะครับที่เขายืนขึ้นมาเหยียบเอาขาหน้าเหยียบขึ้นมานี่ตัวนั้นเป็นตัวแม่นะครับเขาก็สิค่อนข้างสิหวงลูกเขาเวลาตัวผู้ไปใกล้เขาก็สิ อันนี้แน่นะครับเพราะว่าตัวผู้อาจสิกัดลูกรอบก่อนๆที่ผ่านมานะของผมนะถือกัดตายหลายนะครับ ถือกัดตาย 2-3 รอบแล้วนะครับก็เลยรอบเมื่อกี้ลองแยกคอดเบิ่งแต่ว่าที่นี่ก็แยกคอดแล้ว ก็อยากรู้สึกว่าอยากฝึกเขาให้เขาได้ เป็นบ่อรวมมันจังสิออกลูกทีตามที่ไปอ่านมาตามที่ไปศึกษาข้อมูลมานะครับ ว่าถ้าเราใส่บ่อรวมแบบนี้ เนี่ยอีกสักพักลูกเขาอันนี้เขาก็สิสามารถผสมพันธุ์ได้อีกรอบนะครับ เพราะว่าถ้าเราแยกแล้วกว่าเราสิได้แยกลูกเขาเดือนหนึ่งน่ะ เขาก็สิ กว่าสิมาจับเขาคุยที่หนึ่งนะมันใช้เวลานี่ ก็เลยทดลองเขาครับปรากฏว่ารอบนี้เขาเลี้ยงลูกดีนะครับเขามีรู้สึกว่าการหวงลูกนะครับก็คาบ ฟางคาบอีหยังมาถมลูกบางที่เวลาตัวผู้มาไก่นะครับบ่แน่ตัวผู้อาจสิกัดก็ได้นี่เป็นข้อสันนิษฐานของผมนะเพราะว่าหนูแต่ละตัวก็มีนิสัยคนละอย่างกัน ตัวผู้ที่บางฟาร์มที่เลี้ยงก็อาจสิบ่กัดลูก อาจสิบ่อีหยังอาจสิตัวแม่กัดเองเมื่อรู้สึกว่าลูกบ่ปลอดภัยแต่ว่ารอบนี้ ผมก็ ลองเสี่ยงเบิ่งเขาอาจสิกัดลูกตายหลายรอบแล้วก็ได้เพราะว่าหนูบางตัวสามารถกินลูก ไปทั้งตัวโดยที่เราบ่เห็นก็ได้นะครับเพราะว่ามีรอบนึงอยู่ ที่เขากินลูกไปเลยนะครับ ยังได้เถียงกันกับน้องอยู่ว่าน้องว่าหนูอิหยังสิกินลูกได้นะครับจริงๆกินได้นะครับหนูเขาสามารถกินลูกเขาทั้งตัวได้ กินเข้าไปแบบบ่เหลือซากเลยล่ะเพราะว่าผมเปิดเบิ่งผมเห็นขอดนะครับเขาอาจสิตกใจหรือหยังสักอย่างนะครับมาเปิดเบิ่งอีกทีบ่มีแล้วนะครับยังได้เถียงกันอยู่น้องว่าผมตาฝาดนะครับบ่แม่น ผ่านมา6เดือนนะครับกว่าหนูสิเลี้ยงอันนี้ได้นะครับเพราะว่า จริงๆมาแรกๆก็ตั้งความหวังว่าหนูเลี้ยงง่ายเนาะไผก็ว่าหนูเลี้ยงง่ายจริงๆบ่แม่นครับก็บ่ประสบความสำเร็จทุกคนขึ้นอยู่ที่ว่าเฮาปรับใส่นะครับเอาทฤษฎีของเพิ่นมาปรับใส่กับการเลี้ยงของเฮาสิไปเรียนแบบผู้อื่นเป๊ะๆก็บ่ถูกปานใดนะครับผมก็ลองปรับหน้าปรับหลังเบิ่งนะครับตอนนี้โอเคแล้วครับ เขาเลี้ยงลูกรอดแล้วแต่ว่าหนูก็ยังเป็นหนูแม่ใหม่หรือก็บ่แน่หรืออาจสิเป็นพันธุ์ที่ให้ลูกบ่ดกก็ได้นะครับรอบที่แล้วให้แม่นั้น ให้2ตัวแต่ว่าผมไปแยกคลอดนะครับ แม่นั้นแม่ที่หางขาดนิดนึงนะครับก็กัดกัน ผมไปแยกคอกเขาให้ลูกแค่2ตัวนะครับ กับตายตัวหนึ่งสงสัยอากาศสิร้อนครับเพราะว่าบ่อผมเป็นบ่อกลางแจ้งนะครับ บ่อกลางแจ้งมีห่มนิดนึงแต่ว่าผมก็ได้เปลี่ยนเป็นกระเบื้องมาแต่ก่อนเป็นปิดเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับกระเบื้องก็สิมีช่องระบายอากาศแน่นะครับแบบนี้นะครับ มีช่องนะครับ บ่ถึงกับสนิทนะครับแต่ว่าบางคนบางหม่องก็บอกว่าหนูสามารถกระโดดออกได้แต่ว่าของผม บ่กระโดดครับบ่ออกครับแต่ว่ายังบ่ฮอดมือเขาออกก็บ่แน่ใจนะครับแต่ว่าที่ผ่านมานี่ลองใส่นี่ประมาณ เดือนหนึ่งที่ผ่านมานี่ยังบ่ออกนะครับบ่มีการกระโดดบ่มีหยังทั้งสิ้นนะครับ ก็ถือว่าหนูก็โอเคอยู่นะครับ การให้น้ำผมก็ให้เป็นแบบนี้นะครับของงอข้างในเป็นเหล็ก นี่เป็นขวด เครื่องดื่ม ขวดแก้วนะครับ เฮากะวัดระยะเบิ่งด้วยสายตาเอาแล้วเวลาใส่เฮาก็จับขึ้นจับลงอย่าให้น้ำมันหล่นอย่าให้น้ำมันนั่นเกินไป อาหารที่ให้มื้อนี้บ่ค่อยได้ให้ครับสำหรับบ่อนี้ ให้แต่ข้าวโพดซื่อๆนะครับ ก็บ่ค่อยได้จับเบิ่งเท่าใดว่าหนูนี่บ่เอาโอเคบ่กวนเขาหลายสำหรับบ่อนี้เขามีลูกอยู่นะครับให้เขาได้พักผ่อนหรือเขาได้ใช้ชีวิตกับลูกเขา แต่ว่าก็ถือว่าคิดว่ารอดแล้วล่ะเพราะว่า คือสิบ่กัดลูกแล้วล่ะนะครับเพราะว่า1สัปดาห์ผ่านมาแล้วนะครับ เนี่ยผมก็เอากระเบื้องปิดไว้อย่างนี้นะครับ ก็สามารถดีครับ ก็ถือว่าบ่ฮ้อนปานใดนะครับใส่กระเบื้องปิดคิดว่านะครับเพราะว่าหนูบางคนเท่าที่ไปอ่านในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มผมก็แอบเข้าไปอยู่ในกลุ่มของ Facebook นะครับกลุ่มคนเลี้ยงหนู บางคนก็ตายก็มีนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนแห้งนะครับสำหรับหน้านี้แต่ว่าของผมก็ถือว่า โอเคเพราะว่านี่มันสิมีช่องนะครับนั่นเห็นบ่สิเป็นช่องแต่ว่าหนูบางคนน่ะบางบ่อเอาออกครับแต่ว่าของผมบ่ออกดีอยู่ที่เขาบ่ออกนะครับของผมทั้งหมดเนี่ยมีอยู่แค่นี้เด้อครับเพราะว่าแต่ก่อนผมแยกคอดบ่อผมก็เลยหลายเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเอามาร่วมกันเพื่อฝึกเขา รอดครับโอเคผ่านถ้าแบบนี้โอเคครับ กะบ่อสุดท้ายผมสิมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นก็สิได้ประมาณหนู2เดือนกว่านะครับเกือบ3เดือนของแม่ที่หางขาดเมื่อกี้ล่ะของแม่คู่กันกับตัวนี้เขาออกแล้วผมไปแยกคอด แล้วผมกะลูกเขาใหญ่ได้เดือนหนึ่งผมก็แยกแม่กลับมาคือเก่าก็ว่าสิแยกคอดคือเก่าครับรอบเมื่อกี้เห็นเขาท้องแต่ว่าก็บ่แยกดีกว่านะครับลองทดสอบเขาเบิ่ง สำหรับผมนะครับอยู่ใต้ห่มบักตะกบก็สิมาเก็บบักตะกบจังสีมันนะครับภาษาไทยเอิ้นน่าสิเอิ้นตะขบนะครับ สำหรับบ่อนี่นะครับก็คือกัน ผู้หนึ่งเมียสองคือกันนะครับแต่ว่าบ่อนี่ยังมันขอดนะครับ เท่าที่จับเขาบ่อร่วมนี่ ไผเคยเบิ่งคลิปผมเก่าๆนะครับรอบแรกสิเป็นบ่อร่วมแนวนี้ล่ะ ก็สิมีผมแยกคอดอยู่ไปหาเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับ ก็อาจสิถ่ายคลิปบ่ต่อเนื่องแน่บ่เป็นเรื่องเป็นราวปานใดนะครับเพราะว่า ผมก็อยู่แน่บ่อยู่แน่นะครับ ช่วงนี้เจอวิกฤตโควิดนะครับ ก็เลย ได้อยู่บ้าน ก็มีเวลามา ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ นะผมเก็บบัก อันนั้นลงให้เขาเขาก็มักครับเพราะว่ามันหวานสุกมันหวานนะครับ บ่อนี่ก็บ่ได้จับเบิ่งคือกันครับว่าท้องบ่หรือบ่ท้องจั่งใดนะครับรอลุ้นเอานะครับบ่อเมื่อกี้ก็บ่ฮู้เด้ว่าท้องบ่ท้องจั่งใดก็ เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่นะครับเพราะว่าบางทีก็บ่มีเวลามาเปิดเบิ่งอีกทีเขาคลอดแล้วก็แอบดีใจแอบลุ้นเอาจั่งซั้นครับบ่จับเบิ่งดอกว่าเขาท้องบ่ท้องนะครับสิเป็นจั่งใดก็เลี้ยงไปตามอันนี้ล่ะ ถ้าเขามาเปิดเห็นลูกนั่นล่ะจั่งดีใจนะครับสำหรับมื้อนี้บ่อนี้ข้าวโพดก็หมดแล้วครับผมก็ซื้อข้าวโพดไว้นะครับเป็นข้าวโพดซาก กิโลละ6 บาทนะครับ ไปซื้อมาไว้หลายกระสอบอยู่นะครับก็บ่กล้าซื้อไว้หลายแรงย้านมัน